ครับกลับเข้ามาสู่เวทีความคิดครับตอนนี้ดร.เบญจมาศ โชติทองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาโครงการและแผนงานสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยอยู่กับรายการเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยอดมนูแล้วก็สวัสดีผู้ติดตามรายการทุกท่านด้วยนะคะ
ครับวันนี้พูดในเรื่องอาหารการกินเนี่ยมาตลอดเลยครับว่าครัวเราครัวโลกของเมืองไทยจะต้องเปลี่ยนไปเป็นยังไงแต่ตอนนี้มันต้องมานั่งมองดูว่าครัวเนี่ยเมื่อกินกันไปแล้วนี่จะออกมาเป็นยังไงผมพยายามหาภาพ background มาเนี่ยอาหารที่กินแล้วเนี่ยยังไงก็ดูไม่ดีสำหรับ background ก็เลยขออนุญาตเบลออย่างของอาจารย์ก็ใช้วิวทิวทัศน์ข้างหลังที่จัดหามา โอ้นึกไม่ถึงครับว่า1 ใน 3ของอาหารที่เราทิ้งกันไปเนี่ย พูดง่ายๆว่าขยะทางอาหารเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ได้แต่เราทิ้งไปแล้วน่าเสียดายมากเลย จะเรื่องราวของขยะอาหารเนี่ยเราควรต้องมีการแก้ไขยังไงก็บอกว่าตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่ของโลกมนุษย์โลกใบนี้แล้วครับอาจารย์
ค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะที่ทางรายการให้ความสนใจในเรื่องของขยะอาหารค่ะ จริงๆ1 ใน 3มันก็น่าเสียดายแต่ว่าถ้ามองภาพรวมที่มีตัวเลข1 ใน 3ออกมานี่นะคะก็อาจจะเป็นตัวเลขที่คิดมาตั้งแต่ในแปลงปลูกของเกษตรกรจนมาถึงบนโต๊ะอาหารของเราอะค่ะซึ่งก็ผ่านมาหลายขั้นตอนเนาะตั้งการเก็บเกี่ยวการเก็บรักษาการขนส่งการแปรรูปการจำหน่ายหรืออะไรต่างๆอะค่ะก็เสียไปเยอะ ทีนี้ถ้าเมื่อก่อนนะคะเวลาเราจะพูดว่าขยะอาหารเนี่ยคนจะงงเอ๊ะพูดถึงเรื่องอะไรมันใช่ขยะเปียกหรือใช่ขยะอินทรีย์ไหมนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็เรียกแบบเรารวมๆกันว่ามันคือขยะเปียกมันคือขยะอินทรีย์แต่เรื่องที่มีการหยิบยกคำ ก็ค่อนข้างจะใหม่ว่าขยะอาหารนะคะก็อาจจะเชื่อมโยงกับประเด็นที่เราสนใจก็คือว่าเราให้ความสนใจทั้งในเรื่องของตัวขยะแล้วก็เรื่องของอาหาร ให้มองว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยแทนที่มันจะเป็นอาหารเนี่ยมันกลายเป็นขยะเพราะนั้นเราจะคิดสองเรื่องไปคู่กันค่ะมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ
ครับไม่งั้นเราจะมองมุมเดียวนะฮะมองเป็นขยะเปียก <laughs> ขยะใบตองขยะอะไรจริงๆแล้ว
ค่ะใช่ ค่ะ
ระหว่างทางมีอะไรที่สูญเสียไปอย่างที่น่าเสียดายทีเดียวในขณะที่หลายๆคนในโลกนี้ ไม่มีอาหารจะกิน กินไม่ครบมื้อแต่พวกเรากำลังทำลายตรงนั้นไป
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะแก้ไขยังไงดีครับตรงนี้เราจะช่วยกันมองยังไงให้มันได้เป็นมุมเดียวกันครับ
อาจจะมองถึงแหล่งกำเนิดแหล่งที่มาก่อนก็ได้นะคะ ปกติถ้าภาษาวิชาการนิดนึงก็อาจจะมองสองส่วนค่ะเขาใช้คำว่า food waste and food loss นะคะช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็น food loss จากแปลงเกษตรจนถึง การทำเป็นอาหารแต่พอเราบอกว่าเป็นขยะอาหารหรือเราใช้คำว่า food waste นะคะก็จะมองตั้งแต่แหล่งที่เราจัดจำหน่าย แหล่งขายนะคะร้านอาหารจนถึงบ้านเราหรือโต๊ะอาหารของเรานี่แหละค่ะซึ่งแหล่งจริงๆถ้าเรามองในรายละเอียดเนี่ยนะคะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ เรามองถึงว่าเราไปซื้ออาหารที่ไหนนะคะอาจจะเป็นร้านใหญ่ๆ ที่เป็นร้านค้าปลีกค้าส่งหรือร้านสะดวกซื้อหรือร้านค้าในหมู่บ้านนะคะตลาดสดอันนี้คือแหล่งที่เราไปซื้อหาอาหารมานะคะหรือบางครั้งถ้าเราไม่ไปซื้อวัตถุดิบเนี่ยเราก็เข้าร้านอาหารทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่
ครับ
อันนี้ก็เป็นแหล่งหนึ่งเหมือนกันที่เกิดขยะอาหาร หรือว่าบางครั้งเนี่ยเรามีงานเลี้ยงเนาะเราไปงานเลี้ยงงานแต่งงานบวชงานประเพณีอะไรต่างๆเนี่ยเจ้าภาพแล้วก็ผู้ให้บริการจัดเลี้ยงเนี่ยก็เสิร์ฟอาหารเรานะคะท้ายสุดคือที่บ้านเราเองเราก็ทำอาหารนะคะเพราะจะเห็นว่าถ้าเรากางให้เห็น
ครับ
เส้นทางแบบนี้ละค่ะแต่ละจุดเนี่ยทุกที่ละค่ะที่กล่าวมาเมื่อสักครู่เนี่ยคือที่มาของขยะอาหารอีกที่หนึ่งนะคะคุณยอดมาดูคือที่วัดค่ะเมื่อไหร่ที่มีเทศกาลงานบุญใหญ่ๆเนี่ย
ครับ อืม
หลายคนก็จะตั้งใจที่จะเอาอาหารเนี่ยไปถวายพระ เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ล่วงลับที่เรา
ครับ
นับถืออะไรต่างๆนะคะบางครั้งเนี่ยมันมากเกินความจำเป็นแล้วก็กลายเป็นกองขยะอาหารที่วัดอันนี้ก็เจอกันบ่อยๆ
ครับอันนี้ก็ต้องมีการจัดการผมเคยถ้าไปงานต่างจังหวัดก็จะทำอาหารกันเยอะมากเลย แต่ก็ยังดีสมัยนี้คือ
ไม่ได้ค่ะเจ้าภาพต้องจัดเต็มค่ะค่ะ
คือขาดไม่ได้ขาดนี่เสียหน้าเลยทีเดียวครับแต่บางงานเขาก็จะจัดดีมากเลยเขาก็จะมีถุงถึงคือจัดเสร็จแล้วคุณเอากลับบ้านไป เขาจะต้องไม่ให้เหลือตรงนั้นแหละแล้วแต่ละคนก็เอาไปกินต่ออีก2-3 วันถ้าอย่างนั้นก็ยังค่อยค่อยเบาใจหน่อยนะครับแต่ยังไงก็ยังเหลือ
ใช่ค่ะ
หมูกระทะเนี่ยครับเหลือแน่นอนเลยเพราะหมูกระทะเสิร์ฟไม่พอไม่ได้
โต๊ะจีนนี่เป็นเรื่องที่ทำ โดยทั่วไปค่ะโต๊ะจีนเนี่ยจะเป็นแหล่งที่มีอาหารเหลือค่อนข้างจะเยอะนะคะเพราะว่ามันเป็นเซตที่ถูกจัดมาลงทุกโต๊ะเท่ากันบางครั้งแขกก็อาจจะนั่ง5
ครับ
คน10 คน8 คนตามจำนวนไปบ้างนะคะทานเสร็จก็อาจจะทานด้วยกันเนาะมันไม่ได้เป็นชิ้นเป็นคำเหมือนอาหารบางประเภททานร่วมกันก็อาจจะเอากลับไปยากค่ะ ถ้าเป็นค็อกเทลหรือเป็นบุฟเฟ่ก็อาจจะเลือกรับประทานชิ้นเล็กๆหรือว่าตักเท่าที่เราอยากทานอันนี้ก็เป็นประเภทงานจัดเลี้ยงที่เราอาจจะต้อง
ครับ ครับ
คิดเหมือนกันค่ะเวลาเราจัดการเรื่องของงานเลี้ยงหรืองานบริการต่างๆค่ะ
แต่ก็นึกถึงนะครับที่เขาบอกว่างานมันขาดไม่ได้อะ
ไม่ได้ค่ะเจ้าภาพที่
เจ้าภาพจ่ายตังค์มาแล้วแขกจ่ายตังค์มาแล้วจะบอกไอ้นั่นหมดไอ้นี่หมดมันก็ไม่ได้ก็ต้องเผื่อเผื่อก็ต้องเหลืออีกนะ
ใช่ค่ะเกิดขึ้นเป็นประจำค่ะในเรื่องของ
ครับ
การบริการนะคะหรือว่า
อืม
งานประชุมสัมมนาค่ะบางครั้งเนี่ยเสิร์ฟอาหารว่างโอมาสองชิ้นใหญ่ๆเลยนั่งประชุมไปเราก็อาจจะไม่สามารถหยิบอาหารชิ้นใหญ่มาแทะไปประชุมไปได้มันก็ไม่เหมาะนะคะก็นอกจากมากแล้วเนี่ยขนาดอาหารมันก็ไม่เหมาะสำหรับโอกาสที่จะรับประทานในบางกาลเทศะแบบนี้ค่ะก็กลายเป็นอาหารเหลือเพราะฉะนั้นอาหารที่บอกว่าจะเป็นขยะอาหารจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่อาหารหมดอายุอย่างเดียวนะคะไม่ใช่อาหารที่เสื่อมสภาพอย่างเดียวแต่เป็นอาหารที่ไม่เหมาะกับการรับประทานหรืออาหารที่มันมีมากเกินไป
อืม ครับ ครับ ที่
นะคะแต่อีกเรื่องหนึ่งเราอาจจะมองข้ามไปคืออาหารที่อาจจะรูปทรงไม่สวยหรือสีไม่สดนะคะ
อ่า อืม
เวลาขายอยู่ที่ตลาดต่างๆเนี่ยซึ่งอาจจะไม่ได้ซื้อเหมาเข่งมาอาจจะไม่ได้มาคัดเลือกที่ดีพอผู้บริโภคก็เลือกค่ะแล้วก็ทิ้งไปพวกนี้ก็ถูกทิ้งเหมือนกันค่ะ
ครับครับ ครับทีนี้วัฒนธรรมบางอย่างก็น่าจะเปลี่ยนนะครับเช่นที่การประชุมการอะไรต่างๆแล้วมีอาหารมาเสิร์ฟมาวางตกลงประชุมไปก็กินกันไปเคี้ยวกันไปผมว่ามันเป็น ซึ่งก็ไม่มีที่ประเทศอื่นเขาไม่เห็นผมเห็นประเทศไทย
ถ้าชิ้นใหญ่ๆมันก็แทะยาก บางครั้งเสิร์ฟซาลาเปาค่ะคุณยอดมนู
อืม อ่า
ลองคิดถึงสภาพคนนั่งประชุมแล้วกัดซาลาเปามันก็อาจจะ
อ่า
ไม่ค่อยเหมาะเนาะมันอาจจะเป็นชิ้นพอคำหรือถ้าเหลือก็เอากลับได้อะค่ะอาจจะต้องคิดในรายละเอียดมากขึ้นค่ะ
คน แล้วจริงๆแล้วทำให้การประชุมเนี่ยผมว่ามันเสียไปนะโดนแย่งความสำคัญคนกำลังชี้ว่าข้อมูลตรงนี้นะครับตัวเลขตัวนี้หันไปอีกทีนะกำลังซาลาเปาอยู่ <laughs> คนพูดก็แบบ นะจริงๆควรจะไปมีเวลาจัดให้ชัดเจน15นาทีไปทานกันให้เสร็จแล้วกลับมาคุยกันต่อผมว่าจะได้เนื้องานมากกว่าอีกซ้ำ
ค่ะ ค่ะเป็นรายละเอียด
เพราะได้ผมได้ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษนะครับว่าอีกแหล่งหนึ่งก็คือในเรื่องของตลาดสด ก็จะเหลือแต่ละวันนี้ที่ไม่หมดต่างๆอันนี้ยังไม่ได้เป็นอาหารเลยก็กลายเป็นขยะไปแล้วนะฮะห้างสรรพสินค้าศูนย์อาหารอะไรพวกนี้ก็จะมีอะไรกันเยอะแยะเลยแต่ว่าตลาดสดนี่เป็นอะไรที่แบบโอ้เขาบอกเป็นเปอร์เซ็นต์สูงทีเดียวครับ
อ่า อ่า เดี๋ยวลองเล่าเรื่องตลาดสดดูนะคะเวลาเราเข้าตลาดสดเราก็จะเห็นโซนที่ขายของสดพวกเนื้อสัตว์พวกปลาพวกไส้ไก่ที่ถูกตัดทิ้งนะคะอันนี้ก็จะเป็นเศษที่ถูกทิ้งแล้วล่ะหัวไก่ไส้ไก่เศษเครื่องในหรือชิ้นเนื้อสัตว์พวกนี้ค่ะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีพวกผักค่ะผักบางทีอย่างที่บอกอะค่ะเหมาเข่งมามาถึงก็มีการตัดแต่งนะคะก็จะเห็นถ้าไปดูตลาด
อ่า อ่า
ใหญ่ๆที่เป็นค้าปลีกเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นถังใหญ่มากๆค่ะ ก็คือเศษผักที่ถูกตัดแต่งออกเพื่อที่จะเอาส่วนดีๆเนี่ยมาจำหน่ายนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นพวกเปลือกผลไม้พวกนี้ก็จะเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็ถ้าโซนที่ตลาดสดนั้นเนี่ยมีโซนขายอาหารสดก็จะมีเปลือกไข่ มีเศษอาหารที่เหลือในจานนะคะ
อืม
อาจจะมีเศษของถั่วเหลืองที่ทำน้ำเต้าหู้
ครับ
มีสารพัดอย่างค่ะสารพัดอย่างจริงๆ แต่จริงๆก็อยากยกตัวอย่างนะคะไปเจอตลาดสดอาจจะขออนุญาตเอ่ยชื่อคือตลาดถนอมมิตรที่เขตบางเขนกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ครับ
เขาแยกแบบคลีนมากๆแยกแบบน่าตกใจอะค่ะแยกเศษอาหารได้เป็นประเภทประเภทเลยนะคะแล้วก็มีการบันทึกทุกวัน
ครับ
เขาแยกเอาไปทำปุ๋ยหมักที่หลังตลาดของเขาเองค่ะแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเราไปดูงานที่นั่นแล้วก็ไปดูฟาร์มปลาที่อยู่ตรงเลยไปทางนั้นอีกนิดหน่อยค่ะ
ครับ ครับ
เราจับให้สองที่เนี่ยเข้ามาเจอกันค่ะปรากฏว่า ตอนนี้ตลาดเนี่ยส่งเศษอาหารซึ่งเขาคัดแยกไว้เป็นอย่างดีเนี่ยไปให้ฟาร์มปลาฟาร์มปลาตื่นเต้นมากมันเป็นอาหารปลาชั้นดีมากคือไม่เคยเจอที่ไหนแยกแบบ
อืม
แยกจนแบบปลา
ครับ
ปลาชอบปลาอิ่มอะค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ถือเป็นทางออกทางหนึ่งถ้าเกิดว่าเรา
ครับ
พยายามแล้วแล้วก็เกิดเป็นขยะอาหารหรือเศษอาหารที่เราเหลือจริงๆนะคะทางออกปลายทางเนี่ยก็ยังเป็นที่ต้องการของ
ครับ โอ้นึกว่าถ้าตลาดนี้ชื่อตลาดอะไรอีกทีนะครับตลาด
เกษตรกรค่ะ ตลาดถนอมมิตรค่ะต้องเชียร์นะคะตลาดถนอมมิตรเขตบางเขนค่ะ
ตลาด เขตบางเขนนะครับนี่สามารถจะเป็นต้นแบบได้เพราะจริงๆแล้วถ้าเราจะเคลื่อนตรงนี้ไปให้ได้ดีจริงๆเนี่ย
ก็
ผมว่าต้องมีทั้งกฎเกณฑ์กติกามารยาทจะออกโดยกรุงเทพมหานครหรือว่ากระทรวง ทรัพยากรหรืออะไรก็ตามต้องมีตรงนี้ขึ้นมามันจะได้ช่วยได้เพราะว่ามีต้นแบบแล้วทำไมเขาทำได้ล่ะ เออถ้าเขาทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้เพราะมันก็รูปแบบเดียวกันนะตลาดสด
เขาใช้กลยุทธ์หลายหลายวิธีเช่นกันนะคะแล้วก็ใช้เวลาที่สำคัญนะคะมีกลยุทธ์ในการที่จะ
ครับ อืม
ให้ความสนใจให้กับผู้ขายแผงต่างๆเนี่ยไม่ได้บังคับนะคะเป็นภาคสมัครใจด้วยซ้ำนะคะที่จะทำให้แต่ละร้านแต่ละแผงเนี่ยมีการคัดแยกขยะทั้งขยะอินทรีย์ขยะพลาสติก
ครับ อืม ดีจัง อืม
ขยะอาหารหรือขยะต่างๆเนี่ยแล้วก็มีการคืนกำไรให้ลูกค้า แล้วก็ผู้บริโภคเองก็ภูมิใจนะคะที่ได้มีส่วนช่วยในการที่จะไปลดขยะตรงนั้นค่ะคือแต่ว่าจริง
ที่สำคัญคือเขาเป็นภาคสมัครใจแสดงว่าก็ทำให้คนในตลาดเนี่ยเห็นคล้อยตามได้อะ
ๆใช่ เป็นตลาด
มีใจมาทางนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วเขาทำกันเอง
เป็นตลาดสดของเอกชนค่ะแล้วก็ผู้บริหารเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็เขาก็ใช้วิธีการจูงใจเจ้าของแผงอะแบบ
อ่า
เห็นแล้วคือแบบโอ้โหแบบก้าวหน้ามากๆค่ะแล้วก็ ต้องหยิบยกมาเป็นตัวอย่างจริงๆว่ามันเป็นความตั้งใจของระดับผู้บริหาร
ครับ
สถานที่แบบนี้ค่ะถึงจะเกิดได้นะคะ
ครับอันนี้ถ้าเราได้ทั้งสองทางนะครับถ้าเราสามารถจะลักษณะที่จูงใจแบบนี้โดยวิธีการสมัครใจรวมทั้งภาครัฐก็อาจจะใช้วิธีจูงใจได้เช่นว่าถ้าใครทำตรงนี้ก็อาจจะมีรางวัลหรืออาจจะมีอะไร ลดภาษีลดค่าไฟได้หรือเปล่าที่ผมก็ไม่ทราบถ้าสามารถจะทำอะไรตรงนี้ได้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ดีทีเดียวเพราะว่า
ค่ะ
นี่คือโอ้โหมันเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดของประเทศไทยเลยนะครับนี่
ต้องไปค่ะต้องไปให้กำลังใจกันค่ะ
อ่าในวันหลังผมจะไปเยี่ยมตลาดนี้บ้างแหละ
ค่ะ
นะพอเห็นแล้วอยากจะเห็นภาพตรงนี้บ้างเลยว่าจะออกมาเป็นไงทีนี้ภาคตลาดภาคร้านค้าอะไรต่างๆนานาถ้าคิดตรงนี้ได้ตรงกันคงจะหาวิธีการ
ค่ะ
ทีนี้ครัวเรือนเองเนี่ยแหละครับเป็นอีกส่วนที่สำคัญเพราะทุกบ้านกินเหลือแน่นอน
ค่ะ
มันต้องมีกับข้าวเหลือทุกวันแหละ
ก่อนก่อน ก่อนไปที่ครัวเรือนจะขออนุญาตคุณยอดมนูเล่าเรื่องของศูนย์อาหารนิดนึงนะคะ
ครับ ครับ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 
อ่า คือศูนย์อาหารเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะเพราะว่า แต่ละช่วงเวลาที่คนมาทานข้าวไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้ามื้อกลางวันนะคะหรืออาจจะมีมื้อเย็นเนี่ยคือคนปริมาณมากที่อาจจะไม่ได้ทำอาหารเองที่บ้านนะคะอาจจะเป็น
ครับ
พนักงานออฟฟิศหรือว่า ข้าราชการหรือนักเรียนนักศึกษาที่มา ซื้อหาอาหารรับประทานนะคะลักษณะของโรงอาหารศูนย์อาหารอะไรต่างๆหรือว่า food court ที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีแผงต่างๆเยอะแยะนะคะ
ครับ
กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจที่เราจะต้องไปช่วยกันลดขยะอาหารเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแต่ละมื้อซึ่งมีผู้คนมารวมกันมากๆเนี่ยก็จะเหลือขยะอาหารเนี่ยจำนวนมากนะคะซึ่งขยะอาหารจากลักษณะของศูนย์อาหารหรือ food court พวกนี้จะเกิดจากสองส่วนค่ะส่วนแรกคือเกิดในครัวของพ่อครัวแม่ครัวที่
ครับ
ทำอาหารนะคะค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนใหญ่เลยคืออยู่ในจานที่เหลือบนโต๊ะอาหารของลูกค้าที่ไปรับประทานนะคะซึ่งเราก็พบว่าถ้าเป็น ฟู้ดคอร์ทที่มีลูกค้าขาจรก็อาจจะมีอาหารเหลือเยอะนิดนึงนะคะแต่ถ้าเป็นโรงอาหารซึ่งนักเรียนเขารู้แล้วล่ะว่าเขาอยากทานอะไรหรือว่าเป็นลูกค้าประจำที่เป็นศูนย์อาหารในออฟฟิศเนี่ยเราก็จะรู้ว่าวันนี้เรารู้ว่าเขาขายอะไรบ้างเราก็เลือกได้ก็อาจจะเหลือน้อยหน่อยแต่ส่วนใหญ่ที่ทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยหรือทาง
ครับ
TEI เนี่ยนะคะได้ไปสำรวจ
ครับ
เศษอาหารที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตค่ะจะเป็นพวกแป้งเป็นพวก ข้าวเป็นเศษก๋วยเตี๋ยวที่ทานกับขนมจีนหรือว่าเศษ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวผัดอะไรต่างๆนะคะเหลือค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราเองก็คุยกับทางพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าปริมาณที่มันเหลือเยอะเนี่ยคือข้าวหรือคือเส้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนที่จะขายให้กับลูกค้าเนี่ยก็ลองถามเขานิดนึงว่าวันนี้ต้องการปริมาณมากหรือน้อยเท่าไหร่จะได้กะกันได้ถูกต้องนะคะจะได้ไม่เหลือตอนที่ทาน
อืม ครับ คือคน ข้อที่ทราบมันคือพอดีเพิ่มเป็น65 บาท
โอ
ไม่ทราบจะเพิ่ม้เนื้อนี่เพิ่มลำบากก็ใช้ไปว่าเพิ่มข้าวโปะเนื้อเท่าเดิมหรือไม่ดีไม่ดีเคยเห็นข้าวขาหมูไหมครับตบซะจนผมนึกว่าเป็นกระดาษเลย
ค่ะ แบนเลย
ตบหมูตบแบนเรื่องสับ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 แต่ข้าวเต็มเลย
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าขึ้นราคา ผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ว่าถ้าขายให้สมราคาน่าจะดีกว่าเพราะผมก็เจออย่างนี้ผมทานข้าวไม่หมดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ค่ะเสียดายค่ะเสียดายก็ ปริมาณข้าวบางที่นะคะก็วางภาชนะให้เห็น
ครับ
ว่าถ้าวันนี้ไม่หิวก็เอาไซส์เล็กนะคะราคาเท่ากันนะคะพ่อค้าแม่ค้าขายราคาเท่ากันก็จะช่วยลดอาหารที่เหลือได้นะคะ
ครับ ครับก็เคยแล้วครับอาจารย์ผมก็พยายามเฉลี่ยหมูแล้วให้พอดีข้าวแต่ละคำเฉลี่ยยังไงมันก็ไม่พอเพราะข้าวเยอะเหลือเกิน
ก็เริ่มทำมาหลายที่แล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจจะต้องขุดต้องแจ้งเราเองไปซื้อก็อาจจะต้องแจ้งแม่ค้านิดนึงนะคะวันนี้ขอข้าวน้อยค่ะวันนี้ขอเพิ่มข้าวนิดนึงโดยทั่วไปถ้าเป็นลูกค้าประจำในศูนย์อาหารเนี่ยก็จะไม่มีการที่จะคิดราคาเพิ่มนะคะก็จะเป็นแบบเฉลี่ยกันไปค่ะ
แต่อย่างว่านี้เป็นเราขายเราตักให้เขาก็คงว่าอะไรไม่ได้แต่อย่างของเมืองนอกเขามีบางที่ที่ถ้าคุณเขาจะเหมือนให้ตักเองฮะแต่ถ้าเหลื
อืม
อโดนปรับ
ปรับเลยใช่ค่ะ
กินเหลือโดนปรับแต่คุณตักของคุณนะแต่นี้พ่อค้าแม่ขายเป็นคนขายเป็นคนตักก็อาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่ง แต่นี่ผมว่าต้องอย่างอาจารย์ว่าน่ะอันนี้ต้องภาคสมัครใจแล้วต้องให้เข้าใจถึงตรงนี้จริงๆแล้วทุกคนจะช่วยกันประหยัดตรงนี้มันไม่ใช่แค่ประหยัดเงินของบริษัทหรือร้านค้าอย่างเดียวมันช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งพอพูดถึงสิ่งแวดล้อมคนมักจะมองเหมือนไกลตัว เหมือนเวลาคุยโครงการอะไรใหญ่ๆทุกที่นะครับถ้าจะต้องลดต้นทุนเรื่องสิ่งแวดล้อมโดนตัดก่อนทุกครั้ง
ก็เดี๋ยวกลับมาที่คำถามคุณยอดมนุษย์เมื่อสักครู่เนาะว่าถ้าเราเป็น
ครับ
ผู้บริโภคที่อยู่ตามบ้านโดยทั่วไปเนี่ยเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะจริงๆ
ครับ
ดิฉันเชื่อว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยได้ถูกสื่อสารกันพอสมควรแล้วล่ะเพียงแต่ว่าเราจะรับรู้แล้วก็เอามาปรับเปลี่ยน สิ่งที่เราทำ
ครับ
กันอยู่ได้ขนาดไหนนะคะ โดยทั่วไปแต่ละคนอาจจะมีจุด ที่เป็นแกลบเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะไปเจออาหารลดราคาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็อาจจะซื้อมาในปริมาณมากโดยไม่ได้เช็คว่าที่บ้านเนี่ยมีอะไรอยู่แล้วนะคะการจัดเรียงตู้เย็นให้เป็นระบบระเบียบเนี่ยก็จะทำให้เรามองเห็นว่าอะไรที่เราซื้อมาก่อนเนี่ยเราควรจะรับประทานก่อนหรือว่าเรามีอะไรอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะซื้อน้อยลงนะคะนี่เป็นเรื่องง่ายๆหรือว่าการทำอาหารแต่ละมื้อเนี่ยทำยังไงให้
ครับ
เพียงพอในการรับประทานแล้วก็เก็บรักษามันไว้เพื่อที่จะเอามา ทานมื้อต่อไปได้นะคะ
ครับ
การตักอาหารในจานให้พอดิบพอดีนะคะแต่ว่าอาจจะมีความยากลำบากสำหรับสังคมเมืองหรือว่าครอบครัวเดี่ยวที่มีจำนวนคนไม่เยอะมากนักซึ่งอันนี้เราก็เจอว่า ส่วนใหญ่ขยะอาหารก็จะเกิดมากกว่าครอบครัว แบบดั้งเดิมที่อยู่กันหลายๆคนก็มีการแชร์อาหารกันแล้วก็ เศษอาหารหรืออาหารที่เหลือแต่ละมื้ออาหารเนี่ยก็จะน้อยกว่านะคะอันนี้เราก็จะพบเจอลักษณะแบบนี้อยู่เรื่อยๆค่ะแต่ว่าเราก็เจอนะคะว่าบางคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าคนที่มีการศึกษาหรือมีรายได้สูงเนี่ยเขาจะมีความรู้หรือว่าเขาจะมีพฤติกรรมยังไงนะคะ
ครับ
เจอจากงานวิจัยหลายๆชิ้นค่ะก็ไม่ได้เป็นปัจจัยที่จะบ่งชี้ว่าคนที่มีการศึกษามากหรือน้อยเนี่ยจะทำให้เกิดขยะอาหาร ต่างกันยังไงนะคะรวมถึงคนที่มีรายได้มากหรือคนที่มีรายได้น้อยด้วยค่ะก็จะมีความต่างส่วนใหญ่อยู่ที่ ลักษณะทางสังคมนะคะว่าอยู่ในเมืองหรืออยู่ในชนบทหรือว่าช่วงวัยอันนี้ช่วงวัยเนี่ยมีผลค่ะ
ครับ
ช่วงวัยที่เป็นผู้สูงอายุขึ้นไปก็จะค่อนข้างจะเห็นคุณค่าของอาหารเนี่ยมากกว่าคนรุ่นใหม่นะคะอันนี้ก็จะทำให้เรา
ครับ ครับ
สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคนได้ให้ถูกนะคะถ้าเรารู้ว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไรแล้วก็
อืม
มีอาหารเหลือในแต่ละแหล่งเนี่ยเกิดขึ้นด้วยสาเหตุอะไรค่ะจะได้ช่วยกันได้ถูกที่สาเหตุของปัญหานั้นๆค่ะ
ครับจริงๆสมัยนี้เทคโนโลยีต่างๆช่วยได้เยอะนะครับทั้งตู้เย็นกล่องถนอมอาหารต่างๆทานไม่หมดแบ่งไว้ก่อนเนื้อต่างๆพวกนี้ก็คงช่วยได้นึกถึงโรงแรมใหญ่ๆที่เวลาเขามีจัดเลี้ยงอะไรจะนึกเลยครับถ้าวันนั้นเขาจัดเลี้ยงมีอาหารไก่แล้วมันเหลือเนี่ยพรุ่งนี้พนักงานโรงแรมเนี่ยกินไก่สามมื้อแน่นอนแล้ว
โอ้
เขาก็จะเฉลี่ยแบบนี้เวลาเหลืออะไรก็ตามถ้าครัวเขา ต้องวางแล้วทำยังไงจะ save cost ครับโรงแรมคือที่บ้านผมมีทำโรงแรมด้วยก็จะต้องทำอะไรพวกนี้ให้เป็นระเบียบคือตอนนี้วันนี้ปลา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นพรุ่งนี้ปลาจะทำอะไรถ้ามันเหลือ จากปลาแล้วเป็นอะไรกันบ้างเพื่อใช้ไปให้ได้ตรงนี้ฉะนั้นพนักงานโรงแรมก็จะหน้าเป็นไก่ไปบ้างหน้าเป็นปลาไปบ้างแล้วแต่ละช่วง
ถ้าเป็นโรงแรมหรือร้านอาหารใหญ่ๆจริงๆความน่ากังวลเนี่ยไม่เยอะเท่ากับร้านอาหารเล็กๆนะคะ
ครับ ครับ
ร้านอาหารเล็กๆเนี่ยการสั่งซื้อหรือการเก็บรักษาอาหารเนี่ยจะดูว่า จะไม่ค่อยระมัดระวังค่ะบางทีซื้อผักมาก็ยัดใส่ตู้หรือว่าวางทิ้งไว้นอกตู้เนี่ยเราก็เจอกันบ่อยๆนะคะแล้วก็เวลารับออเดอร์มาเนี่ย บางทีพนักงานรับออเดอร์มาผิดค่ะเวลาไปเสิร์ฟเนี่ยก็ผิดก็ต้องเอาคืนนะคะหรือไม่ก็ตัดสินใจให้กับลูกค้าไปเลยแต่ว่าต้องจัดออเดอร์เนี่ยมาเพิ่มลูกค้าก็ทานเหลือค่ะอันนี้น่าเป็นห่วงมากกว่าค่ะ
ครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวเจ้าของร้านเนี่ยนะครับว่ารุ่นใหม่เป็นยังไงแต่เขาบอกดูร้านรุ่นเก่าๆเป็นรุ่นอาแปะรุ่นนี้อะไรพวกนี้ เหล่านี้ไม่เกิดเลยพวกคิดหน้าดูนะว่าเขาจะเหลือเท่าไหร่ก็ต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ก็จะได้แล้วไม่ค่อยได้ใช้เงินเลยเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน
จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งคือตอนนี้พนักงานที่มาช่วยอะค่ะในแง่ของการบริการเนี่ยก็จะเป็น
ครับ
คนต่างด้าวด้วยนะคะ
อืม
ในหลายๆร้านเพราะฉะนั้นการสื่อสารหรือว่าการเปลี่ยนคนบ่อยๆอะค่ะก็ทำให้ร้านเนี่ยมีปัญหาเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆสำหรับ
ครับ
คนที่เป็นผู้ประกอบการเพราะนั้นคือต้นทุนของท่านเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแบบเป๊ะๆๆๆอย่างที่คุณยอดมนูว่านะคะต้องใส่ใจรายละเอียดจริงๆค่ะ
ใช่ก็ต้องดูก็อาจจะช่วยเสิร์ฟได้บ้างอะไรได้บ้างครับแต่เชื่อนะครับเจอหลายที่แล้วที่ไม่ใช่คนไทยผัดกะเพราไม่อร่อยอ่ะ <laughs> เป็นอะไรที่เขาไม่เข้าใจว่าเราก็จะมันเยิ้มเลย <laughs> ทีนี้เรื่องราวตรงนี้ครับมันจะมีทางด้านไหนบ้างครับที่จะในอนาคตจะออกมาเป็นในลักษณะที่เมื่อกี้เราคุยนะฮะว่าจะเป็นภาครัฐเข้ามามีส่วนร่วมได้บ้างไหมจะมีกฎเกณฑ์หรือจะมีการจูงใจอย่างไรกันบ้างหรือจะมีตัวอย่างตลาดดีๆแบบนี้ออกมาให้พวกเราได้เห็นนะครับและให้รางวัลเขา ไม่อยากให้เขาปิดทองหลังพระแล้วล่ะอยากให้เขาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ช่วยกันนะเปล่งประกายตรงนี้มาทำให้บ้านเราดูแบบโอ้สะอาดเอี่ยมกัน
อีกอาจจะยกสักสองมาตรการนะคะที่เกี่ยวกับมาตรการของภาครัฐเนี่ยก็คือการประเมินมาตรฐานนะคะอย่างตลาดสดเนี่ยก็จะมีมาตรฐานของตลาดนะคะ
ครับครับ อืมครับครับครับ
หรือว่าถ้าเป็นร้านอาหารโรงแรมก็จะมี Green Hotel Green Restaurant
ครับ
มาตรฐานที่บอกว่าโรงแรมนี้เนี่ยเขาเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วเหมือนกันค่ะอันนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งเพราะว่าเกณฑ์เหล่านั้นเนี่ยจะทำให้ร้านอาหารโรงแรมหรือตลาดเนี่ยเขามีการบันทึกข้อมูลนะคะมีการทำเปรียบเทียบว่าตอนนี้เขามีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างอันนี้อันแรกนะคะอันที่สองเนี่ยไม่ทราบว่าทางคุณยศมนูหรือคุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ทราบกันหรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อสักประมาณปลายเดือนตุลาคมนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทางสภากทมได้ เห็นชอบในเรื่องของ การ เก็บค่าจัดการขยะก็แล้วกันค่ะ ในเรทที่แตกต่างกันระหว่างครัวเรือนที่แยกขยะกับไม่แยกขยะนะคะแล้วก็จะมีผลบังคับใช้เนี่ยอีก
ครับ
น่าจะเป็นต้นปีหน้าหมายความว่าถ้าบ้านที่แยกขยะเนี่ยก็จะจ่ายน้อยกว่าบ้านที่ไม่แยกขยะนะคะอันนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งที่
ครับ
เดี๋ยวต้องทดลองใช้สักระยะหนึ่งนะคะดูว่าจะใช้ได้กับคนกรุงเทพหรือเปล่านะคะอันนี้อันแรก
ผมว่าทุกอย่างถ้าเป็นเรื่องที่ดีเริ่มเถอะครับดีดีทั้งนั้นเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยปรับกันไปเนาะถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าที่เข้าทางก็อย่าเพิ่งนะคะก็แนะนำกันไปแบบสร้างสรรค์นะคะ
ครับ อ่า ครับ
วันหนึ่งเราคงทำได้
ยังนึก ยัง นึกทุกทีว่าแล้วก็คุยถึงตอนที่ลูกผมไปเที่ยวญี่ปุ่นกันแล้วเพื่อนเขาก็ไปมีที่พักแบบ Airbnb อะไรพวกนี้ครับทิ้งขยะผิดถังตอนตีหนึ่ง
อืม
รุ่งขึ้นตำรวจมาเรียกค่าปรับ
ค่ะ โอ
บอกคุณทิ้งผิดที่แต่ละปรับไม่แพงหรอกคุณนะเป็นนักท่องเที่ยวแต่ต้องปรับ
้ จริงๆค่ะ
เพื่อนบ้านเขาไปฟ้องว่าทิ้งผิดถัง
อืมค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ภาครัฐจะช่วยเราได้เหมือนกันนะคะ
วันหนึ่ง ครับแต่วันนี้ฮะถ้าช่วยลดค่าขยะช่วยการทิ้งแต่ด้วยการที่แบ่งแบบนี้ผมว่าดีมากเลย
อืม แล้วก็
เป็นการจูงใจที่ดี
ไม่ได้แค่กทมนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นค่ะอันนี้ก็แอบงงเหมือนกันก็ออกกันมันคนละวาระโอกาสแต่ใช้หลักการเดียวกันค่ะครม.เองก็อนุมัติร่างกฎกระทรวงที่กระทรวงมหาดไทยเสนอนะคะว่าจะเก็บค่าธรรมเนียมขยะหรือจะยกเว้นการเก็บเนี่ยได้ในกรณีไหนบ้างคือเมื่อก่อนเนี่ยทางท้องถิ่นเองก็ลังเลนะคะว่าเฮ้ยเรามาส่งเสริมให้
ครับ อืม ครับ อืม ฮะ
ชาวบ้านเนี่ยคัดแยกขยะและลดขยะเราจะยกเว้นได้ไหมหรือเราจะลดหย่อนได้หรือเปล่าก็ไม่กล้าทำนะคะคือตอนนี้
ครับ เป็น
ด้านประกาศอันนี้ผ่านครม.แล้วผ่านโดยหลักการนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ประกาศใช้จริงๆเนี่ยหลังจากนั้น1ปีก็จะมีการบังคับใช้ซึ่งหมายความว่าบ้านที่มีการคัดแยกขยะกับไม่คัดแยกเนี่ยก็จะจ่ายในอัตราที่ต่างกันแต่ทั้งนี้เนี่ยองค์กร
ครับ โอ้เป็นข่าวดีทั้งสองข่าวเลยครับพอดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
เวลาของรายการหมดแล้วครับอาจารย์โทษที
โอ้ ค่ะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอาท้องถิ่นที่ทำเป็นตัวอย่างนะคะมาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับครับ ครับ ครับ แต่ปิดด้วยเรื่องราวดีๆอย่างนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีจังเลยขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบพระคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับนั่นคือดร. เบญจมาศ โชติทองนะครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาโครงการและแผนงานสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วขอลาไป2อาทิตย์ครับพอดีเพื่อนผมเขาจองทัวร์ไฟไหม้ให้บอกคุณไปพักไปผ่อนบ้างเถอะอีก2อาทิตย์กลับมาคงจะมีเรื่องราวดีๆกลับมาเล่าให้ฟังด้วยครับครับสวัสดีครับหมดเวลาแล้วครับ